เรื่องนี้ทราบข่าวมานานพอสมควรแล้วนะครับ นะครับเรื่องนี้ แต่ประเด็นก็คือว่าอำเภอเขาไม่ได้บอกเรามาว่า
บัญชีแต่ในบัญชีไม่มีเงินเราก็อยากจะถามผู้ใหญ่ว่ายอดเงินมันไปไหน แล้วผู้ใหญ่ก็ให้เหตุผลเรามา
ว่าเงินส่วนนี้ทำไมน้ำมันไม่มีเลยใน ปั๊มน้ำมันที่เราจะเข้าไปเติมเนี่ยเอาคืนไปหมดแล้วแต่พอดีไปสอบถามธนาคาร บอกว่ายังไม่จ่าย ยืดเยื้อมาประมาณสี่ห้าเดือน
แล้ว ผมยืนยันครับว่าถ้าเขาไม่ส่งมา ก็ต้องเอาเรื่องท่านนายอำเภอแล้วล่ะ ได้แล้วนะครับเพียงแต่ว่า อย่างที่ผมเรียนตะกี้เนี่ยอยากให้คนที่กระทำความผิดเนี่ย
ในการที่ชาวบ้านเข้าไปประชุมด้วยนี่เขาจะปัดเก็บ
ส่วนมันเรื่องอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้มองอย่างนั้นเพราะว่ากระบวนการเนี่ย ถ้าสอบไม่ครบถ้วน
ส่งให้ทางอำเภอเขาฉกรรจ์เนี่ยสอบข้อเท็จจริงเพิ่มประเด็นเหล่านี้นะครับครับขออนุญาตนำเรียนครับ
รายงานจังหวัด มาแล้วนะครับวันที่ สิบเก้า ตุลาคม
เออ
เอา
พอใจยังอ่ะ
งั้นกลับไปทำนะครับก็ต้องสอบสอบผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคน มันก็อาจจะทำให้เสียเวลาไปบ้าง ตอนนี้เราเชื่อในระดับหนึ่งว่าข้อมูลที่ทางอำเภอทางอำเภอเขาฉกรรจ์สอบข้อเท็จจริงมาให้เนี่ย น่าจะค่อนข้างครบถ้วนนะครับ แต่ว่าเพื่อให้มันรอบคอบยิ่งขึ้นเนี่ยกรรมการสมมุตินะถ้าจะมีการตั้งกรรมการสอบวินัยหรือวินัยร้ายแรงอะไรขึ้นมาเนี่ย เขาก็จะดูอีกทีหนึ่งครับว่าข้อมูลจากที่ดูจากกรรมการสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้นกับเพิ่มเติมมาเนี่ยมันเพียงพอที่จะใช้ในการตัดสินได้ไหมนะครับว่าผิดหรือไม่ผิดยังไงเนี่ย
หลังจากนั้นมาเราก็มามา ติดตามสอบถามกับทางศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนะคะ แต่ทีนี้ทางศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดก็บอกว่า อ่ายังไม่ได้มีเรื่องกลับมา แต่พอสืบไปสืบมาเรื่องไปตกอยู่ที่ปลัดจังหวัดค่ะ แล้วทีนี้เราก็ยังไม่ได้คำตอบอะไรอีก เราก็ติดต่อกันมา ตั้งแต่ระยะเวลา แปดเดือนที่ผ่านมา จน มาถึง ประมาณ มกรานะคะ มกรานี้ก็ได้มาเจอกับทางท่านปลัด ปลัดบอกว่าจะต้องใช้เวลาหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะคะ แต่ทีนี้เรื่องนั้นน่ะดึงของเราไปไว้เขาบอกว่าได้การยืดอายุ ยืดขยายเวลาในการสอบสวน สอบสวนยังไม่ได้เนี้ยค่ะ